โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อรันค่ะ เป็นนิสิตวรรณกรรมสำหรับเด็กชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับผม วันนี้เอาอะไรตัวอะไรมาเสนอ ลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่าอันนี้จะเป็นรายการวาไรตี้สำหรับเด็กค่ะ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับสำนวนภาษาอังกฤษ โดยที่มีหนูค่ะรันเป็นผู้ดำเนินรายการ และก็จะดำเนินรายการร่วมกับหุ่นมือค่ะ
คอนเซปต์แนวคิดมาจากไหนอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึง
คอนเซปต์ก็คือต้องการทำรายการที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้ทั้งความสนุกกับเด็กค่ะ รายการของหนูก็เลยจะเป็นมันจะมีช่วงแรกที่เป็นเหมือนกับการมาพูดคุยเล่นๆกัน แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสำนวนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นการทำเป็นแอนิเมชันให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสำนวนนั้นๆ แล้วก็เหมือนกับว่าท้ายคลิปก็จะมีการชวนทำกิจกรรมต่างๆ ที่ให้ความสนุกสนานกับเด็กควบคู่ไปด้วยค่ะ
อ่าแล้วตัวหุ่นมือมาได้ยังไงอะไรลองเล่า
ตัวหุ่นมือตอนแรกคือหนูลองดำเนินรายการคนเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังแบบว่าไม่น่าสนใจแล้วบวกกับกลุ่มอายุที่หนูต้องการให้เป็นผู้ชมอะค่ะ จะเป็นเด็ก เจ็ดถึงเก้า ปี ก็เลยคิดว่าควรจะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักสักตัวมาดำเนินรายการร่วมกันด้วยค่ะ
ครับผมปกติเนี่ยตัวเด็ก เจ็ดถึงเก้า ปีพวกเนี้ยดู YouTube ดูรายการเด็กทาง YouTube อะไรพวกนี้เยอะไหมครับ ลองเล่าให้ฟัง
ก็เพราะว่าช่วงนี้อะค่ะมันเป็นสื่อสมัยใหม่เนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเด็กเนี่ยจะให้ความสนใจกับพวกสื่อที่เผยแพร่ทางออนไลน์มากขึ้นหนูก็เลยคิดว่าอยากลองทำคลิปที่ on air ใน YouTube เพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ YouTube เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะลง TikTok ด้วยแต่ว่าตั้งใจทำเป็นรายการยาวเลยค่ะก็เลยคิดว่า YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับรายการของหนูที่สุดค่ะ
ตอนนี้ลงไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีมีกี่ตอนมีกี่อีพี
มีทั้งหมดสามตอนค่ะ ตอนละประมาณเจ็ดนาทีค่ะ
ชื่อชื่อ channel ว่าอะไรครับ
อ๋อชื่อ channel ว่านี่แหละค่ะ An Idiom a Day รู้รู้รู้สำนวนเป็นชื่อเดียวกับรายการเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อในส่วนตัวนี้แล้วผลตอบรับมีเด็กเข้ามาดูมีผู้ปกครองเข้ามาว่าอะไรยังไงบ้างไหมได้
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นคนที่เหมือนกับรู้จักกันเป็นน้องๆของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคอมเมนต์ไปในทางที่ดีนะคะ
อืมแล้วอาจารย์แนะนำว่าไงบ้างอาจารย์คอมเมนต์ผลงานชิ้นนี้ว่าไงบ้าง
ก็จะบอกว่าเหมือนกับเข้าใจง่ายก็คือตามที่หนูตั้งใจไว้ก็คือตั้งใจทำเนื้อหาให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังดูแล้วก็สามารถรู้ว่าเหมือนกับ main idea ของคลิปคืออะไรหนูต้องการให้ความรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้